วัดมหาธาตุ พี่เจ๋งจุดธูปเทียนแล้วก็เดิน เวียนเทียน จะครบรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ครบสามรอบแล้ว
เดินไปอีกจนทางนู้นน่ะลูกครับ เดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆ
ครบแล้ว
อ่ะเดินไปอีกจนไปหน้าพระ อ่ะหยุดลงนั่งลงนั่งลงครับ นั่งลง
เอาพี่เตรียมเดี๋ยว มีตรงนั้น
อ้าว นั่งคุกเข่าแล้วก็ทุกครับ
ทำเหมือนพี่นี่
เอออ่ะไปแขวน อ่ะแขวนแขวนแขวนตรงตรงนี้ก็ได้ลูกนี่ ตรงดอกช่อนะเออวางลงเลยครับอืม
มันต้องจุดเทียนด้วยนะ
ครับอ่ะน้องเจมวางครับ
วางเลยวางเทียน
เทียนไม่เป็นไรเดี๋ยว นั่นเราวางไว้เดี๋ยวมาทำให้เนาะอ่าทุกครับให้นักเรียน เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เทียนผม